นี้ก็คือสำหรับคนที่ ค่อนข้างที่จะเก่งภาษาแล้วนะคะ ไม่ต้องการคำอ่านหรือว่าไม่ต้องการคำอธิบายมากจนเกินไป เจอกันอีกแล้วค่ะ วิชาสังคมในส่วนที่สองนะคะ แต่วันนี้เราจะมาคุยกันประมาณ สิบ ประโยคค่ะ เรามาเริ่มข้อที่ หก ต่อกันเลยนะคะ ตัวอย่างข้อสอบนะคะ ตามหน้าเว็บไซต์นะ ข้อ หก เขาถามว่า Når er den internasjonale kvinnedagen? Når er den internasjonale kvinnedagen? เขาถามว่าวันสตรีโลกคือวันที่เท่าไหร่ คำตอบนะคะก็คือ åttende mars åttende mars ก็คือวันที่ แปด มีนาค่ะ นี่ข้อที่ หก นะคะ ต่อไปข้อที่ เจ็ด ค่ะ Omtrent hvor mye av Norges areal er dyrket mark? Omtrent hvor mye av Norges areal er dyrket mark? เขาถามว่าพื้นที่เพาะปลูก ในประเทศนอร์เวย์มีประมาณเท่าไหร่ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ พื้นที่เพาะปลูก ในประเทศนอร์เวย์ คิดเป็นเท่าไหร่ มีกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ คำตอบก็คือ tre prosent tre prosent ก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประเทศนอร์เวย์มีพื้นที่ในการเพาะปลูกจริงๆแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด ของประเทศนะคะ ต่อไปข้อ แปด ค่ะ Hva betyr religionsfrihet? Hva betyr religionsfrihet? ข้อนี้หมายถึงว่า เสรีภาพทางศาสนาหมายถึงอะไร หมายถึงอย่างไรนะคะ คำตอบก็คือ At man kan tro på hva man vil. At man kan tro på hva man vil.
เขาถามว่า Religionsfrihet หมายถึงอะไร ก็คือเสรีภาพทางศาสนา หมายถึงอะไรนะคะคำตอบที่เราเลือกหรือว่าคำตอบที่ถูกต้องนี่แปลว่าเราสามารถเราทุกคนนะคะสามารถเลือกนับถือศาสนาหรือเลือกเชื่อในศาสนาหรือลัทธิที่เราต้องการได้ค่ะไม่มีใครมาบังคับนะคะต่อไปข้อเก้า Hvilket land gikk Norge inn i union med i atten fjorten? Hvilket land gikk Norge inn i union med i atten fjorten? อันนี้เขาถามว่าสมัยเมื่อก่อนนู้นปี หนึ่งแปดหนึ่งสี่ นะคะ นอร์เวย์อยู่ร่วมหรืออยู่เป็นร่วมกับประเทศอะไร หมายถึงว่าเราอยู่ถูกปกครองโดยประเทศอะไรสมัยนั้นนะคะคำตอบก็คือ Sverige Sverige ก็คือประเทศสวีเดนนะคะจำไว้นะคะ ปี หนึ่งแปดหนึ่งสี่ ประเทศนอร์เวย์ ตอนนั้นยังไม่เป็นประเทศดีนะคะ ประเทศนอร์เวย์เนี่ย หรือว่านอร์เวย์ตอนนั้นอ่ะ หนึ่งแปดหนึ่งสี่ อยู่ภายใต้การปกครองของประเทศสวีเดนค่ะ อันนี้คือข้อเก้าต่อไปข้อสิบค่ะ Hvor stor andel av barn i Norge bor sammen med begge foreldrene sine? Hvor stor andel av barn i Norge bor sammen med begge foreldrene sine? เขาถามว่าสัดส่วนของเด็กนะคะ หรือว่าอัตราส่วนของเด็กที่อยู่ในประเทศนอร์เวย์เนี่ย สัดส่วนของเด็กที่อาศัยอยู่กับพ่อและแม่คิดเป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะคะ คำตอบก็คือ tre av fire ก็คือ สาม ใน สี่ นะคะ เด็กที่นอร์เวย์ สาม ใน สี่ อยู่กับพ่อและแม่ หรือถ้าสมมติว่าข้อสอบเขาถามเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ สาม ใน สี่ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สาม ใน สี่ คือตัวเดียวกันนะคะ ต่อไปข้อ สิบเอ็ด ค่ะ Omtrent hvor mange prosent av befolkningen bor alene? Omtrent hvor mange prosent av befolkningen bor alene? เขาถามว่าประชากรหรือว่าสัดส่วนประชากรในประเทศนอร์เวย์คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ที่อาศัยอยู่คนเดียว อาศัยอยู่คนเดียวนะคะ bor alene อยู่คนเดียวนะ คำตอบก็คือ ประชากรของนอร์เวย์คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาศัยอยู่คนเดียวนะคะ ถือว่าเยอะเนาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เขาอยู่คนเดียวนะ ที่นี่ โอเคค่ะ ข้อ สิบสอง ข้อ สิบสอง นะคะ ต่อไปข้อ สิบสอง ค่ะ Hvor mange år varer grunnskolen i Norge? Hvor mange år varer grunnskolen i Norge? เขาถามว่าการศึกษาระดับพื้นฐานในประเทศนอร์เวย์มีระยะเวลาเท่าไหร่ มีระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ ก็คือชั้นจากชั้นป หนึ่ง ถึงชั้น สิบ ค่ะ นี่คือ grunnskolen ใช้เวลากี่ปีนะคะ คำตอบก็คือ ti år ti år คือ สิบ ปีนะคะ การศึกษาระดับพื้นฐานของประเทศนอร์เวย์ใช้เวลา สิบ ปีค่ะ จากชั้นป หนึ่ง ถึงชั้น สิบ นะคะ ใช้เวลา สิบ ปีค่ะ ต่อไปคำถามที่ สิบสาม Hvem har rett til å ta ut skilsmisse?
Hvem har rett til å ta ut skilsmisse? เขาถามว่า ใครมีสิทธิ์ที่จะยื่นใบหย่าหรือว่าขอหย่าได้นะคะ คำตอบก็คือ Både kvinner og menn. Både kvinner og menn ก็คือทั้งผู้หญิงและผู้ชายขอยื่นหย่าได้นะคะ ไม่ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แต่ทั้งสองฝ่ายมีสิทธิ์ที่จะยื่นขอหย่าได้นะคะ ข้อ สิบสี่ Hva er kontantstøtte? Hva er kontantstøtte? เขาถามว่า kontantstøtte คืออะไร คำตอบคือ Penger for barn mellom ett og to år som ikke går i barnehage. Penger for barn mellom ett og to år som ikke går i barnehage. คำตอบก็คือ kontantstøtte คือเงินที่เขาจ่ายหรือรัฐบาลจ่ายสำหรับเด็กอายุ หนึ่งถึงสอง ปี หนึ่งถึงสอง ปีที่ไม่ไปbarnehage นะคะ ที่ไม่ไปโรงเรียนอนุบาล คนเหล่านี้หรือผู้ปกครองจะได้รับเงิน kontantstøtte ข้อ สิบห้า Hvem har rett til fastlege? Hvem har rett til fastlege? เขาถามว่า ใครมีสิทธิ์ที่จะมีหมอประจำตัวได้ ใคร ใครบ้างที่มีสิทธิ์ที่จะมีหมอประจำตัวหรือแพทย์ประจำตัวได้บ้างในนอร์เวย์นะคะ คำตอบก็คือ Alle innbyggere i Norge. Alle innbyggere i Norge. คำตอบหมายถึง แปลว่า ประชากรหรือพลเมือง ทุกคนในนอร์เวย์มีสิทธิ์ที่จะมีแพทย์ประจำตัวนะคะ อันนี้คือข้อ สิบห้า โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไปเท่านี้ก่อนประมาณสักสิบข้อนะคะ แล้วก็คงจะได้เจอกันคลิปหน้านะคะ เพราะว่าถ้าคลิปยาวๆเดี๋ยวเผื่อเหนื่อยเผื่อต้องการเวลาเบรกพักบ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับคลิปที่ อธิบายอย่างละเอียดหรือว่าละเอียดมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นคลิปที่ ใช้แบบว่ามีคำศัพท์แล้วก็ที่อธิบายคำศัพท์ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็คือสำหรับคนที่ ค่อนข้างที่จะเก่งภาษาแล้วนะคะ ไม่ต้องการคำอ่านหรือว่าไม่ต้องการคำอธิบายมากจนเกินไปนะคะ ยังไงก็ขอให้โชคดีในการอ่านหนังสือ วิชาสังคมเพื่อที่จะขอ สัญชาตินอร์เวย์หรือว่า สอบวิชาสังคมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.